เพิ่งประชุมมาเสร็จหมาดๆเลยค่ะ เลยมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆ เกี่ยวกับประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพไม่ใช่ทำวันนี้แล้ว คุ้มครองเลยนะคะ ประกันสุขภาพจะต้องมีระยะเวลารอคอย สามสิบ วันนะคะ ถ้าเป็นโรคทั่วไปอย่างเช่นเป็นหวัด ท้องเสียโรคฉุกเฉินต่างๆ สามสิบ วันค่ะ แต่มีบางโรคนะคะ บางบริษัทไม่ใช่ สามสิบ วันค่ะ หกสิบ วันหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก็ดูสัญญาในกรมธรรม์ของเพื่อนๆดูนะคะ โรคอะไรบ้าง มะเร็งเนื้องอกถุงน้ำทุกชนิด นิ่วต่างๆ ค่ะ ผ่าตัดต้อหินต้อกระจก ผ่าตัดทอนซิล ริดสีดวง เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่เส้นเลือดขอด ลองดูสัญญาในกรมธรรม์นะคะ ย้ำนะคะ ประกันสุขภาพคือค่ารักษาพยาบาล วันนี้ประชุมบริษัท Srikim มีแค่ สามสิบ วันทุกโรคเลยค่ะ ก็เลยดีใจมาบอกเพื่อนๆค่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจเป็นยังไงอะสัญญาประกันสุขภาพโรคร้ายแรงมันต่างกันยังไง คิว แอนด์ เอ เข้ามาถามได้นะคะ เพราะ Srikim มาให้คำปรึกษาเพื่อนๆ ติดตามกันเป็นเพื่อนกันนะคะ